You disappoint.
Spike planted. One enemy remaining.
โคตรอันตรายครับคำนี้
เอ้ยเก่งที่สุดเลยครับ
Clutch.
สู้เขานะครับคุณ
บอกตัวเองว่าสู้เขา
เอ้ยเอยอุ้ยสวยมาก
อุ๊ยหัวแตกสองตัวครับ
ทำไมผมยิงเนี่ยคำชม
Parasite.
อุ๊ย
เจน
One enemy remaining.
อุ๊ยคุณโหดจังเลยอะครับ ถ้าผมยิงไม่ได้ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณอย่างเดียวได้ไหมครับ
ได้ครับ
หมายถึงกำลังใจใช่ไหม
เฮ้ยคุณอย่าชงดิคุณชงไปมั่วซั่วไปหมดเอ้ยนี่ระวังมิดอะ
ทราบ
เอ้ยไม่เห็น
Multiple enemies mid.
เฮ้ยคนเยอะเลย
ไปดิครับ
ลุย
ไปเลย
สีขวา
One enemy remaining.
นี่
วายมีโบร
ไม่ได้บอกไงว่ามีพี่ลืมบอกอ่ะพี่เห็นแล้วอ่ะ
ใช่สิ
Oh yeah, Jet. I can't wait for you to
เฮ้ยเต็มเลยคุณ
เรา
โอ้ยมันโดดอ่ะ
เฮ้ยเต็มเลยคุณ
เฮ้ยอยากยิงมั่ง
โอ้เจ็บตึงว่ะ
Last player standing.
You disappoint.
Spike planted. One enemy remaining.
โคตรอันตรายครับคำนี้ของจริง
เอ้ยเก่งที่สุดเลยครับ
Clutch.
เฮ้ย
ไม่อยากทำจากเราไง
It's because I
Get out of my way.
เอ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 ราชิ
เยอะมาก
ตึงเกิน
Spike planted.
Cutting their vision.
One enemy remaining.
เด้อเด้อเด้อ
โอ้แม่งเพื่อนเดินผ่านหน้า สวยปะเนี่ยอุ้ย
โอ้ยยิงไม่ได้เลยอะ
Insect.
One enemy remaining.
โอ้เยอะจริง
You will not kill my ally.
Three two mid.
Spike down mid. One enemy remaining. Last player standing.
เอาอยู่หลังอยู่ตรงคับบี้พี่มาก
ดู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 ดีดูที
ติดอยู่แพท2 3แบบฝึกยังไงให้ยังไงแบบนี้อะค่ะให้ยิงยังไงแบบ
One enemy remaining.
อันดับแรกต้องหา sense เมาส์ตัวเองก่อนแบบว่าเล่น
30 seconds left.
เล่นยังไงให้แบบไม่ปวดมือไม่เจ็บมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเป้าที่แบบดูสบายสบายอ่ะไม่ต้องแบบเล็กตามชาวบ้านชาวช่องอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็หัดฝึกแบบฝึกยิง bot อ่ะจินไม่ได้เล่น Aim Lab เลยนะ
10 seconds left.
ไม่แตก
เฮ้ย
บีบีบี
เฮ้ยเพื่อนเราก็โหด
Spike down B.
จะ drop อยู่
One enemy remaining.
ไอ้ไอ้หัว
เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ
As much as this world. Pathetic.
One enemy remaining.
เก่งมาก เก่งมากมาก One top mid.
Nowhere to run!
Spike planted. One enemy remaining.
Back site, back site, back site, back site.
Blind.
เพื่อนพี่ซ้าย
Last player standing.
ขวา ขวาเฮ้ยเยอะเยอะ
เอา
สภาพ
เพื่อนเราไปก่อนเลย
ไม่
ทำไมมันมาเยอะขนาดนี้
ใช่
แต่พี่ทำด้วยเหรอ
Out of charge.
โอเค
Reloading.
One enemy remaining.
Oh. พี่โดนไป โอ้ย Low HP
Reloading.
ระวังนะ
เอาเฉยเลย
เฮ้ยมันโมมิ One H right? อุ้ย Pushing mid, pushing mid.
อยากได้ Spectre ว่ะ
อ๋อ
Cutting their vision.
พอแล้ว
เฮ้ย
Reloading.
Spike down A.
ไหวเปล่าวะ
เฮ้ย โอ้โห มันโคตร lucky เลยว่ะ
Last
No.
Cutting their vision.
I'm blind. นี่
นะบอกแล้ว
Why you run and gun right there วะ
ก็บอกแล้วว่ามัน run กันโคตรจะมัน
One enemy
ไม่นะ อยู่ไหม
ไงพี่จินผมบอกแล้ว
อุ้ย
ของเขาดีจริง
run and gun อย่างนั้นก็ได้เหรอวะ
ได้ดิ
GG guys.
ลงตี้ลงตี้กลับมาขอกินเจ็บสักอย่างนึงมา
ได้
Microphone muted.